สวัสดีครับ มารยาทไทยคือเอกลักษณ์อันงดงาม ที่ทุกคนในสังคมพึงปฏิบัติตามกาลเทศะ กระผม เด็กชายพิพัฒน์ ไม้หอม นักเรียนโรงเรียนวัดพุฒิปรางค์ปราโมทย์ จะมาแนะนำมารยาทไทยในการไหว้ การกราบ และการรับส่งสิ่งของจากผู้ใหญ่ครับ เริ่มต้นกันที่การไหว้ทั้ง 3 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 คือการไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และปูชนียสถานต่างๆ ระดับที่ 2 ก็คือ การไหว้ผู้มีพระคุณ หรือการไหว้ผู้อาวุโสนะครับ ระดับที่ 3 ก็คือ การไหว้บุคคลทั่วไป หรือการไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อยครับ การไหว้ระดับที่ 1 ประนมมือยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ การไหว้ระดับที่ 2 ประนมมือยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ การไหว้ระดับที่ 3 ประนมมือยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้